<laughs> ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะวันนี้ผมนะสื่อจากรายการโอจัง Channel นะวันนี้ก็อยู่ในเกม Infestation Survival Story หรือว่า WarZ อีกแล้วนะครับผม เย้ <laughs> ก็ได้คืนชีพจากการตายไปพานแล้วนะฮะ ถึงจากการที่เรา ไปโดนอีป้า footwork มานะฮะ ผมนี่โคตรเซ็งเลยตรงๆวันนี้เราก็เลยเลยจะมาบุก เมืองตรงนี้กันนะเพราะว่าผมเกิดมาใกล้ตรงนี้พอดีนะฮะ ตรงนี้ครับผมนะ เมืองชื่ออะไรนะ เนี่ย Present Valley นะ Valley อะไร Wall อะไรก็แล้วแต่มันนะไม่สนใจอ่านไม่ออกนะ ตัวหนังสือมันแบบไข่ปลามากๆเลยโอเคไปดูครับผม หวังว่า เมืองเล็กๆคงจะซอมบี้น้อยนะ ต้องมีคงมีของอะไรบ้างเลยฮะเชื่อผมแน่นอน โอ้ยมีกานะฮะไอ้บ้าไม่ใช่ของ เอออ๋อนี่อะไรวะเนี่ย flashlight เอามาทำเหี้ยอะไรสองอันแหม ถ้าใช้คู่กูจะดีใจถ้าใช้คู่ได้จะโคตรดีใจเอามาตีหัวแม่งทีสองอันเนี่ย ไม่ใช้ไม่ได้ไงคุณ เหี้ยตกใจเสียงอีกา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ว้ายเสียงซอมบี้นะฮะ ไม่ดีโอ้มีกระบองโกคูให้เรานะโอ้ขอบคุณครับ มีอาวุธนะแล้วก็มีน้ำนะ เสียวไอ้สองตัวไอ้ตัวหาจะมาหาผมวะ เชียแล้วไง เออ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 เฮ้ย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 มีตัวมาเสือกเออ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  เออเออตบมี footwork โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว เดี๋ยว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  ของงำก่อน โอ้เชี่ยเอ้ยเออ สามตัวลุมได้ คัดคัดคัด โอเคครับ หลังจากที่ตะกี้นะฮะ <laughs> เราก็ได้ตายห่ากันไปครับผม เราก็คัดมาเป็นที่ร้อยแล้วนะฮะ เย้ สร้างตัวใหม่ครับผม แม่งตายอีกแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เรามาอยู่เอ่อตรงไหนวะเนี่ย for for อะไรวะ for so r หรือเปล่าวะ มันช่องแม่งครับ แล้วก็ข้างหน้านี้ก็มีเมืองอีกแล้วนะครับ แม่เราจะเข้าทางนั้นกันแล้วกันนะฮะ โอเค ผมว่าเมืองนี่แหละ น่าจะโอเคแล้ว จะมาหาของในเมืองกันแต่กี้อุตส่าห์ได้ ได้อะไรวะ <laughs> ตะกี้ได้อะไรวะ ได้กระบองโกคูนะ ตายนะฮะ โดนลุม คือโดนลุมสองตัวเองแหละ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งไม่มาเสือกกระโหลกมานะ โอ้ยโอ้ยกระตุกนิดนึงนะ โอ้ย มีปืนฮะ มี shotgun อยู่ข้างหน้านี้ ไม่เป็นไร ไม่มีใครเห็นเรานะ ไม่มีใครรู้ว่ากูมานะ <laughs> คานนี่แหละครับ ปลอดภัยสุดละนะ double barrel นะฮะ คานขึ้นบ้านแม่งเลย อืมอืม เชียร์ได้ด้วยนะ โอ้ ในบ้านมีอะไรครับเนี่ย นี่มันอะไรเอ่ย Butterfly Knife ว่ะ ยิดเค ผมว่า Butterfly Knife เนี่ยน่าจะแรงอยู่นะ โอ้ นี่มันของแพงด้วยเนี่ย เดี๋ยวนะ โอเค ขอนั่งก่อน นี่มีควงด้วยนะฮะ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนดิ อ๋อ ชอบอยู่ ชอบอยู่ เอะอะไรของแม่งวะเนี่ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ ขอ ขอลองดูอีกทีดิ อ๋อ ควงด้วยว่ะ ยึดเค อย่างเฟี้ยวฮะ ย่องย่องไว้ก่อนนะ อันตรายนะแถวนี้ มาแล้วมั้ง อ่า ไอ้เหี้ยเอ้ย อันตรายแล้วนะ โอ้โห ร้านอาหารทางร้าน มีน้ำอยู่หนึ่งลิตร ขอบคุณครับ โอ้ เออ ตอนนี้มีของนะ ในรังมีของนะ อะไร อุ้ย ปืนนะฮะ คูเกอร์นะ โอเค เรา อันนี้ใส่แทนดีกว่านะ แล้วก็ drop อันนี้ทิ้งซะนะครับผม นี่มีกี่นัดเอ่ย เอามีเจ็ดนัดนะ ขอบคุณครับผม โอเค ดู map ก่อนสักครู่นะ ใช่ผม เอ๊ะ ทางนั้นก็เมืองที่เรามากันนั่นนี่หรือเปล่าวะ งั้นเราไปนี่ก็ได้ผม Delta Park นะ Delta Park Ranger Station นะ โอเค ไปดีกว่า อยู่นานแล้วแถวนี้ อันตรายนะ โอ้ย เสียงซอมบี้แม่งได้ยินเลย ชัดมากอะ อยู่นะอุ้ยตัวนี้มีกระเป๋า teddy bear อ้าวหายไปแล้ว โอ้ทางนี้มีกระเป๋านะ โอ้มีมีดด้วยผมครับ Tactical Knife นะฮะ นี่อะไรเอ่ย Medium Backpack นะ โอ้ย Backpack อีเต็มนะมันเต็ม งั้นก็ drop ไฟฉายไม่ต้อง drop อ่ะยังจำเป็นอยู่นะ โอเค drop นี่ก่อนแล้วกัน นะครับเราก็จะหยิบกระเป๋านี้มาก่อนนะครับเราก็จะเปลี่ยนกระเป๋ากัน โอเค แล้วก็ drop อันนี้ซะ นะ ใช้ได้ฮะ แล้วก็เอาน้ำหนึ่งลิตรมาครับผม นะปลอดภัยแล้ว ทีนี้ก็ตรงไปอย่างเดียวได้แล้ว อืมใช่เราตรงไปทางนี้นิดหน่อยนะก็ถึงแล้วนะ ไปแล้วผมวิ่งเลยฮะ เดี๋ยวผมขอเอามีดมาดูได้ปะมันน่าดูจริงเลย โอ้มีดนี้ก็ใช้ได้นะ อืมเราใช้ไฟแล้วกันนะผม เปลี่ยนมีดนะเปลี่ยนมีดอ่าเหมือนมีดเคาน์เตอร์นะฮะ <laughs> น่าจะมีซอมบี้อยู่แหละนะ ที่ไหนไม่มีเนี่ยแหละแปลก มีไกลๆตรงนู้นนะสองตัว แล้วก็ ข้างในสถานีไม่น่าจะมีอะไรนะ อาจจะมีคนดักอยู่ก็ได้นะ หนึ่งตัวเองเหรอโอ้ไม่หนึ่งตัวเหมือนจะเห็นมีประมาณ โอเค หนึ่งตัวตรงนั้นนะ แล้วก็ สองตัวตรงนี้ สามตัวตรงนั้นอีก มาขนาดนี้ไม่ได้ของดีก็แปลกแล้วอ่ะตอนนี้ police นะฮะ police น่าจะมีปงมีปืนอะไรเงี้ยหรอ สามตัวนะฮะประมาณสามตัว โดยประมาณนะ คร่าวๆคร่าวๆ ตรงนี้ก็ไม่มีทางเข้าไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะ โอ้โห สองตัวนะ ผมว่าเราอย่ามายุ่งกับ station ตรงนี้เลยดีกว่าเราไปเมืองอื่นดีกว่านะผม โอเค โอเค station นี่มันคือผมคิดว่ามันน่าจะไม่มีอะไรนะ อ่ะมีเมืองใหญ่เหมือนกันนะอยู่ตรงนี้พอดี โอเค นี่มันชื่อเมืองอะไรนะ อืม Mountain Chase นะฮะ มีซอมบี้ตรงนั้นแล้วนะฮะหนึ่งตัว เห็นปลายมีดไหมตรงนั้นหนึ่งตัวนะ แล้วก็ ไม่มีแล้วนะ อย่านะ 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 อย่าเจอเรานะ อย่านะไอ้แซด ข้างในคงไม่มีอะไรนะ คนซะเสียงดังเลย บายเพื่อนเจอกัน อ่ะเข้ามาข้างในเลยนะ หวังว่าคงไม่โดนดักยิงตรงนี้ซะก่อนนะ โอเค เข้าไม่ได้แล้วผม โอ้ยลำบากเหลือเกิน ต้องมีอะไรให้ซะหน่อยแล้วล่ะ สาตรากตรำเข้ามาจนได้แล้วเนี่ย ชั้นสองต้องมีอะไรพวกอาหงอาหารซะหน่อยนะ มีพั่วนะฮะ เอามาทำไมก็ไม่รู้นะ แล้วก็นี่อะไรกรรไกรนะฮะ scissor เพื่อ เอ๊ะ อู้มีหลายหลังเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปสำรวจดูแล้วกัน โอเค ตรงนี้นะ ในนี้นะฮะ ฟาร์มเกษตรนะครับ เสียงแม่งอยู่มาอยู่แถวนี้เลยนะ เสียงมาจากไหนวะ เมื่อกี้มันขึ้นแดงเลยนะแสดงว่ามันต้องอยู่ใต้หลังคาใต้บันไดนี้แน่ เชื่อผมปะ เอาไม่ใช่วะ เยส อ่ะ เดี๋ยวเข้าบ้านนี้สักหลังหนึ่งนะ ไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่นะว่าในเมืองน่าจะเยอะอยู่แหละ เสียงมึงหลอนมากเอาตรง เฮ็ดเคตรงนี้ไม่มีนะ โอ้โหนั่นไงตรงนั้นหนึ่งตัวนะ ตรงนี้ตรงนี้หนึ่งตัว เดี๋ยวจะวิ่งไปฝั่งนู้นกันนะวิ่งบ้าเลยเฮ้ย <laughs> สำรวจเมืองนี้เสร็จน่าจะออกไปเซฟแล้วนะฮะเพราะว่าไม่น่าจะไหวเหมือนกัน กับความแหลกแล้วก็ นะความหลอน ครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนเล่นเกมเอาชีวิตรอดแล้วแม่งคือแบบหลอนไง หลอนเสียงหลอนอะไรเงี้ยไม่ไหวนะขอพักซะหน่อย อย่างวันนี้เล่นดอทมาทั้งวันแล้ว live stream ด้วยแหละวันนี้ก็เลยแบบขอพักแล้วกันเนาะไม่ไหว นะครับเหนื่อย ถ้าเป็นในเมืองปกติก็จะมีตามถนนนะ ซึ่งเราก็จะหลีกเลี่ยงทางถนนอยู่แล้วแหละเนาะ โอ้ยกระตุก โอ้ยมีเสียงนะ เสียงประมาณอยู่ฝั่งซ้ายนะ โอ้อะไรเอ่ย หลอดเขียวนะ ไม่น่าจะช่วยอะไรนะ เฮ้ย มีเสียงคนว่ะ มีเสียงปืนมีเสียงปืน เฮ้ยผมได้ยินเสียงปืนว่ะ เยเด้แล้วไง ขอหนีก็แล้วกัน หนีก่อนแล้วเว้ย กี่ตัววะเนี่ยโอ้ตัวนั้นตัวหนึ่งแล้วนะ โอเคหนีมาเดี๋ยวตบกับมันก่อนนะโอ้ยสามตัวเลยวะหนีดีกว่า วิ่งดีกว่านะไม่ไม่สู้ดีกว่านะ โอ้จานจาน ลัดเลาะขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขา อ๋อ ปลอดภัยแล้ว ตะกี้ผมได้ยินนะได้ยินเสียงปืนนะ มีคนยิงปืนอยู่ในหมู่บ้านแล้วนะ โอเค โอเคเดี๋ยวผมไปขอสอดส่องดูสักหน่อยแล้วกันนะ โอ้โห ได้ยินจริงๆนะแต่กี้มีผมได้ยินเสียง มันมีคนเอาปืนมายิงอะไรสักอย่างนะ นั่นหรือเปล่าวะ นั่นนะนั่นนะเห็นไหมตรงปลายมีดผมอะ นั่นนั่นนั่น ใช่ไหม โอ้โห เชี่ยเอ้ย ในเซิร์ฟก็มีกันโอ้โหอยู่แค่สี่คนเองนะมึงมากันเร็วจังวะ โอเค อ๋อผมมา save ผมมาหลบข้างบนนี่กันดีกว่านะก็จะโดนเขายิงตายนะ โอเค โอเคครับผม ก็ อ่า วันนี้ก็ถือว่าอืม ได้ของมาพอสมควรมั้งไม่เยอะมากไม่น้อยมากนะฮะ โอเค ก็ขอบคุณที่รับชม WarZ กันนะผมไว้เจอกันใหม่สำหรับอ่า WarZ part หน้านะฮะตอนนี้ก็ขอออกเกมเพื่อไปหนีคนคนนี้ก่อนนะผมไม่งั้นเอาปืนมายิงผมตายเลยนะโอเค ลาลากันไปก่อนผมเจอกันใหม่สำหรับ WarZ part หน้าผมก็วันนี้ก็ตายกันไปก่อนแล้วนะผมโอเคไว้เจอกันใหม่ผมเจอกันครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย